สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตอง ชาแนล ตำแตงปลาเผาจ้าเมนูวันนี้ เมนูตำแตงปลาเผาจ้า เขาไปได้หุงจ้าซื้อข้าวเหนียวมา ห่อละสิบบาท ห่อละสิบบาทห่อละสิบบาท ปลาเผา ปลาเผาหนึ่งตัว ไก่เนี่ยไก่โอเคแล้ว กินปลาเผาจ้าวันนี้กินปลาเผา จ้าใครไม่ได้กินข้าวแรงมากันกับมาเด้อจ้าเด้อบาดนี้ กินข้าวแรงกันจ้า เจ้ากระติบข้าวมาใส่ข้าวก่อน กินหน้าบ้านนะจ้าเซ็กจะดังไงอยู่ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน คุณหน้าไม่ได้ล้างในถุงไว้มันไม่ล้างแล้ว ตำแตง ปลาเผา เดี๋ยวรอปลาสุกก่อนปลากำลังจะสุกกันแล้วปลา มาจ้า ใครพอได้กินข้าวแรง กินข้าวแรงจะแซ่บเหมือนกันได้จะเด้อบัด เอาพาไปมองไม้ก่อน ติดเขา เขาติดมือ เอาติดมืออ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอน อะไร
เสียงอะไร ทำอะไรฮะ
ห้าห้า
เสียงอะไร มาทำอะไร เออเสียงอะไรอีก
ตอนนี้เราเล่นกันอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ มามา ตำแตงคือจะแบบบ่ต้องฝานเปลือกกันนะ มันคือแตงหน่อยๆมาตำ ปลาเผารอปลาเผากันแป๊บนึง อับปึ้มมาจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า ปลาเผาส้มตำ กับทับทิมลูกใหญ่ๆ อันนี้ลูกหนึ่งเครื่องหนึ่งเลยนี่ เม็ดไม่มีเลยทับทิมมีเราเกิน มันมีเม็ด หวาน ลองชิมดู อืม
โอ้ยเอารถเดี๋ยวกินที่หลังแบบกินเขากัน
อ่าถ้าพี่เมียงดอกเริ่มซื้อแหละ ผมมีเม็ด นะ มาเนี่ย ปลาเผาสุกแล้ว มาลงมือกัน มากินกินข้าวแรงแล้วจ้า นี่ปลาไอ้ปลาเผาส้มตำจ้าวันนี้ เอ่อ ไว้ยังดอกมันนี่ส้มตำนี่ อะไรกันเนาะ โอ้ยหอนหอนหอมหอมมาจ้าบัดนี้ เปิดแจงน้ำกัน คลิปนี้แค่นี้กันเด้อจ้าเด้อกินข้าวก่อนจ้าขอบคุณค่ะ